โอเค มีกระซิบด้วย เรียบร้อย
เรียบร้อย
ฮะ
วาระแห่งชาติได้ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วงั้นหมดหน้าที่เราสองคนอยู่กับเต๋าและคชาต่อเลยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
คุณครับขอบคุณครับ
มากที่มาช่วยชีวิตผมนะฮะ คิดไม่ออกจริงๆนะครับขอโทษด้วยนะฮะ อ่ะมา
ยังไง
สุดท้ายแล้วจะได้ลำลากันคืนนี้นะครับ อะไรนะฮะ รอดูงานหน้าแล้วกันนะครับผมครั้งนี้สุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะ
เพราะอย่าง
ครับ
ที่พวกเราเคยบอกไปว่า
ว่า
จ้างได้ จ้างได้นะฮะ เหมือนตลาดประมูลอะไรสักอย่างนะ
เหมือนขายปลา30 บาทอะไรเงี้ย
30 30ฉันให้50อย่างนี้ อย่างที่บอกไปนะฮะว่า ทุกงานแหละมันต้องมีวันเลิกลา
ใช่นี่เป็นงานแรกงานแรกเดี๋ยวก็ต้องมีงานต่อๆไปใช่ไหมครับนะฮะเดี๋ยวทาง PASEO เขาจะจ้างเราอีก
ใช่นะฮะ
นะ ฮะมันมาเดินบ่อยๆมาเดินบ่อยๆนะฮะ <laughs> มันจะจ้างเราอีกนะถูกไหม
ใช่ แต่วันนี้ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้ขึ้นมาร้องเพลง ได้มาเจอแฟนๆนะฮะที่นี่นะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้รู้สึกกระหายเวทีเหลือเกิน นะฮะ
ครับ
ผมพูดจบแล้วคุณมีอะไรพูดไหม
เหมือนกันครับผมก็คิดถึงแฟนๆนะฮะคิดถึงแฟนๆทุกท่านเลยนะครับก็
ครับ
ส่วนใหญ่ถ่ายแต่ละครไงไม่ค่อยได้ออกมาร้องเพลงเท่าไหร่ไม่ได้มายืนบนเวทีที่สำคัญคือมาร้องกับคชาด้วยนะฮะ
ได้
บรรยากาศแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามารื้อฟื้นความทรงจำกับเพลงนี้ดีกว่า พูดดีไหมพูดดีไหมเราปิดเพลงสุดท้ายไปแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยร้องด้วยกันดังๆเลย
ดี ผมเชื่อว่าเพลงนี้เขาร้องได้แล้วเขาจะเปลี่ยนเนื้อด้วย
จริงป่ะ
จริง
โอเคงั้นร้องกันเลยดีกว่า